गिरिमेखलं मुदित घोरससेनमारं दानादिधम्मविधिना जितवा मुनीन्दो।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิ ได้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้ว คราวนี้เป็นตอนที่ 239 จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณวัตถุภายในพิพิธภัณฑ์มถุราต่อ ซึ่งเป็นตอนสุดท้าย
मारातिरेकमभियुज्जित सब्बरतिं घोरं।
พิพิธภัณฑ์มถุราหรือมถุรานั้นตั้งอยู่กลางเมืองมถุราหรือมถุรา ก่อตั้งในปี 2418 หรือค.ศ. 1875 โดยนายเฟดเดริก เซลมอน โกลซึ่งเป็นชาวอังกฤษ ต่อมาก็ถูกเปลี่ยนนามเป็นพิพิธภัณฑ์ทางด้านโบราณคดีเคอร์ซันตามนามของผู้สำเร็จราชการ เพื่อเป็นที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุที่ขุดได้ที่เมืองมถุราและบริเวณใกล้เคียง เป็นอาคารชั้นเดียว โบราณวัตถุที่นี่ก็มีทั้งศาสนาพุทธเชนและฮินดู แต่ว่าส่วนใหญ่นั้น80%ก็จะเป็นโบราณวัตถุทางด้านพุทธศาสนาเราเดินทางมาในวันที่ 12 มีนาคม 2568 จะนำพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมตอนต่อไปสืบต่อจากคราวที่แล้ว โบราณวัตถุชิ้นแรกที่อยู่ภายในกระจกนี้ก็เป็นพุทธศิลป์สมัยคันธาระ เป็นปางพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยา และก็มีสาวกยืนอยู่เคียงข้าง แตกหักไปทั้งสองฝั่งแต่องค์พระยังสมบูรณ์ ทำจากหินดำศิลปะคันธาระ อายุก็ประมาณพ.ศ. 600 ถึงพ.ศ. 1000 ก็พบที่มถุราแห่งนี้ชิ้นต่อมาอยู่ในตู้กระจกเหมือนกันก็จะเป็นพุทธรูปปางแสดงธรรม ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิ ก็แกะสลักสวยงามเลยทีเดียว ศิลปะคันธาระนั้นก็แกะสลักสัดส่วนเหมือนมนุษย์ ซึ่งแตกต่างจากศิลปะสมัยมถุรา อีกทั้งหินก็แตกต่างกันเช่นกัน ส่วนในตู้กระจกนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์พระนางสิริมหามายาประสูติการพระกุมารน้อย สังเกตดูคติฝ่ายมหายานนั้นพระกุมารจะออกทางสีข้างของพระราชมารดา ก็จะเป็นศิลปะคันธาระเหมือนกัน ภาพแกะสลักภาพต่อมานี้ก็จะเป็นเหตุการณ์สุเมธาดาบสกำลังก้มกราบพระพุทธเจ้าผู้มีนามว่าทีปังกรซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าลำดับที่ 4 พระพุทธเจ้าในภัทรกัปที่ตรัสรู้มาทั้งหมดก็มี 28 พระองค์ก็แกะสลักเป็นศิลปะคันธาระเหมือนกัน ส่วนชิ้นต่อมาอยู่ในตู้กระจกเหมือนกันนี้ก็คือหริตีศิลปะคันธาระเหมือนกัน ก็เป็นชายาของท้าวกุเวนให้รายละเอียดได้สวยงามมาก จากนั้นพาท่านทั้งหลายมาดูจุดนี้อันนี้ก็จะเป็นตุ่มหรือไหสมัยโบราณทำจากดินเผาแล้วก็ใช้สำหรับบรรจุของเช่นข้าวหรือวัสดุที่จำเป็นก็ สามารถใช้ได้แม้กระทั่งเก็บน้ำก็สามารถทำได้เหมือนกันก็พบที่เมืองมถุรา ส่วนภาพแกะสลักภาพนี้ก็จะเป็นภาพแกะสลักหินทรายแดงก็แกะสลักเป็นสตรีที่ถือหม้อน้ำแต่ว่ามือที่ถือหม้อน้ำนั้นแตกหักไปก็แกะสลักได้อ่อนช้อยสวยงามเลยทีเดียวพบอยู่ที่เมืองมถุราเหมือนกัน จากนั้นพาท่านทั้งหลายมาชม หินแกะสลักทำจากหินทรายแดงเหมือนกันตรงนี้เป็นศิลปะในศาสนาเชนเรียกว่าฤษภนาถสังเกตดูก็จะมีผมสลวยมา แต่ว่าไม่ใส่เสื้อผ้าพบที่เนินชื่อว่ากังกะลีติลา ชิ้นต่อมานี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว มองเผินๆคล้ายกับพระพุทธรูปแต่ว่านี้คือท่านศาสดามหาวีระหรือนิครนนาฏบุตรแกะสลักเหมือนพระพุทธรูปเลยทีเดียวแต่ว่าที่ต่างกันก็คือจะมีลักษณะดอกจันอยู่ที่หน้าอกและก็ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยอันนี้ก็เป็น รูปเคารพในศาสนาเชนพบที่เนินโบราณชื่อว่ากังกะลีติลาโบราณวัตถุชิ้นต่อมาที่อยากจะพาท่านทั้งหลายมาชมนี้ก็คือ เป็นเศียรพระ มองเผินๆก็เหมือนกับเศียรพระพุทธรูปแต่ว่านักโบราณคดีบอกว่านี่คือเศียรของท่านศาสดามหาวีระไม่ใช่พระพุทธรูป สังเกตดูให้ดีนั้นถ้าเป็นเศียรพระนั้นก็จะมีมวยผมหรือพระเมาลีนั้นขมวดขึ้นไปอยู่ข้างบน แต่ว่าศาสดามหาวีระนั้นก็จะมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่มาก โบราณวัตถุชิ้นต่อมานี้ก็อยู่ในตู้กระจกเหมือนกัน นี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางประทานพรทำจากหินทรายแดง ศิลปะคาบเกี่ยวระหว่างกูสานะกับคุปตะ พบจากเนินโบราณที่ชื่อว่ากังกะลีติลา ก็แกะสลัก ทำริ้วจีวรได้สวยเลยทีเดียว องค์พระนั้นก็ไม่ได้สูงมากประมาณฟุตเศษๆเท่านั้น โบราณวัตถุชิ้นต่อมานี้ก็จะเป็นเสาหินทำจากหินทรายแดง และหินนั้นก็มีลักษณะ มีสีขาวจุดอยู่ภายในสีแดงด้วย ข้างล่างนั้นก็จะแกะเป็นรูปเด็ก แล้วก็มีจารึกรอบด้านเลยทีเดียว จารึกนี้เป็นอักษรพราหมี ภาษาปรากฤตผสมสันสกฤต มีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อว่าอาทิตยะ ได้สร้างเสานี้ ไว้บูชาพระศิวะเจ้า สรุปว่าเสานี้ก็เป็นเสาทางด้านศาสนาฮินดู ก็ค้นพบอยู่ที่เนินโบราณที่ชื่อว่ารังเกสวาระ อยู่ที่เมืองมถุราเหมือนกัน โบราณวัตถุชิ้นต่อมาก็คือเศียรของพระพุทธรูปสมัยคุปตะ ก็ประมาณพ.ศ. 900 ถึงพ.ศ. 1100 พบเฉพาะพระเศียร ส่วนองค์พระนั้นไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน พบอยู่ที่เนินโบราณที่ชื่อว่าชมุนดาติลา ก็อยู่ที่เมืองมถุราเหมือนกัน ก็มาจัดแสดงไว้ตรงนี้ แกะสลักได้สวยงามเลยทีเดียว พระพักตร์เป็นรูปไข่ จากนั้นพาท่านทั้งหลายมาชมพระพุทธรูปที่ขุดได้จากเนินโบราณที่ชื่อว่าชมันปู้นำมาจัดแสดงไว้ที่มุมตรงนี้ องค์แรกนั้นก็จะเป็นพระพุทธรูปปางประทานพร ศิลปะสมัยคุปตะ พระเศียรนั้นหายไป ท่านทั้งหลายสังเกตดูลวดลายจีวรนั้นทำได้สวยงามแนบเนื้อ พระหัตถ์ซ้ายนั้นจับริ้วจีวร ส่วนพระหัตถ์ขวานั้นก็ได้แตกหักเสียหายไปพบที่เนินโบราณที่ชื่อว่าชมันปู้ในเมืองมถุรา ส่วนองค์ต่อมานี้องค์นี้ พระบาทก็หายเหมือนกันแต่ยังโชคดีที่พระเศียรยังคงอยู่ แต่พระนาสิกหรือจมูกนั้นแตกหักไป เป็นปางประทานพรเหมือนกันสมัยคุปตะ พบที่เนินโบราณที่ชื่อว่าชมันปู้ภายในเมืองมถุรา จากนั้นพาท่านทั้งหลายมาชมพระพุทธรูปซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของตอนนี้ก็ว่าได้ ถ้าให้อาตมาให้คะแนนพระพุทธรูปองค์นี้งดงามที่สุดท่านทั้งหลายอนาโตมีสัดส่วนสวยงามเลยทีเดียวเป็นพระพุทธรูปสมัยคุปตะแต่ว่าขุดพบที่เนินโบราณที่ชื่อว่าชมันปู้อายุของพระพุทธรูปนี้ก็คือประมาณพ.ศ. 1000 พระหัตถ์ซ้ายนั้นจับริ้วจีวรแต่ว่าพระหัตถ์ขวานั้นแตกหักส่วน พระนาสิกนั้นก็เสียหายนิดหน่อยพระพามณฑลหรือรัศมีทางด้านหลังก็ทำเป็นวงกลมแกะรายละเอียดได้สวยงามเลยทีเดียวโชคดีที่ฐานของพระพุทธรูปองค์นี้มีจารึกทำให้เราได้ทราบว่าใครเป็นคนสร้างองค์พระองค์นี้ จารึกที่ฐานพระเขียนด้วยภาษาสันสกฤตอักษรพรหมี แถวที่หนึ่งเขียนว่าเทยทรโมยังสกยะภิกโส ยะสะทินนัสยะยัตอัตระปุ ขีดแถวที่สองยัง เป็นคำติดกันก็คือปุญญังตัดภวตุมาตาปิตโรอาจริโยปัทยายานังจะสรวะสตวานุตตระชยา นาวาปตเย ก็แปลว่าไทยธรรมนี้เป็นของสักยภิกษุผู้มีนามว่ายะสะทินนะ บุญใดที่เกิดจากการถวายองค์พระนี้ขอบุญนี้จงสำเร็จให้กับมารดาบิดาอาจารย์อุปัชฌาย์ของข้าพเจ้ารวมทั้งของสรรพสัตว์และก็ขอให้สรรพสัตว์ทั้งปวงได้ถึงที่สุดแห่งการบรรลุธรรมด้วยเทอญ นี้ก็เป็นจารึกที่อยู่ที่ฐานพระสรุปว่าเจ้าภาพก็คือพระอาจารย์ผู้มีนามว่ายะสะทินนะนั่นเองเลยจารึกขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยก็จะเห็นพระบาทสังเกตดูให้ดีพระบาทนั้นก็แกะสลักเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาให้รายละเอียดได้สวยงามมากท่านทั้งหลายมีลักษณะอ่อนช้อยเลยทีเดียวไม่น่าเชื่อว่านี่คือผลงานของการแกะสลักหินไม่ใช่ปูนปั้น จากนั้นพาท่านทั้งหลายมาชมพระพุทธรูปองค์ตั้งอยู่ข้างๆกันองค์นี้ก็งดงามไม่แพ้กันท่านทั้งหลายแต่ว่าอาตมาให้คะแนนก็รองลงมานิดนึงเป็นพระพุทธรูปสมัยคุปตะประมาณพ.ศ. 1000 ปางประทานพรพระหัตถ์ซ้ายนั้นจับปลายของริ้วจีวรแต่ว่าแตกหักเสียหายไปส่วนพระหัตถ์ขวายังสมบูรณ์อยู่ แด่พระหัตถ์ประทานพร ก็ขุดได้ที่เนินชมันปู้เหมือนกันโชคดีที่พระพุทธรูปองค์นี้ก็มีจารึกเหมือนกันท่านทั้งหลายทำให้เราได้ทราบว่าใครเป็นเจ้าภาพจารึกนั้นเป็นภาษาสันสกฤตอักษรพรหมี เขียนบอกว่าสังวงเล็บสังวัชเล115สราวนะทิวงเล็บที่ว่าเส10แล้วก็3อัศยัมทิวสะปุรวยัมภควตะหะ ทสะพละ ภลินาสกยมุนีเห แถวที่2ประติมาประดิษฐาปิตาภิกษุนาสังฆวรมนายัตอัตระปุญญังตัดภวตุตัดมาตาปิตริปุระวังคมะกริตวาสรวะสัตวานาแถวที่3สรวะทุกขะปหานายะนุตตระชยานาวาปตเยคติตาทิเน แปลว่าความสำเร็จในปีที่105พระพุทธปฏิมาคือพระสักยมุนีนี้ถูกประดิษฐานไว้โดยพระอาจารย์สักยภิกษุผู้มีนามว่าสังฆวรมันโดยประดิษฐานไว้ในปีที่115เดือนสราวนะบุญใดที่เกิดจากการสร้างพระองค์นี้ขอบุญนั้นจงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า และก็ขอให้สรรพสัตว์จงพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอให้บรรลุที่สุดแห่งทุกข์พระพุทธรูปองค์นี้แกะโดยนายช่างชื่อว่าทินะหรือทินนะนั่นเอง พระพุทธรูปองค์นี้ก็แกะสลักได้สวยงามโดยเฉพาะนิ้วพระบาทนั้นเรียวสวยงามเหมือนกับสตรีเลยทีเดียวองค์นี้ก็งดงามไม่แพ้กันท่านทั้งหลายสรุปว่าเจ้าภาพที่สร้างองค์พระพุทธรูปองค์นี้ก็คือพระอาจารย์สังฆวรมันนั่นเอง พระพุทธรูปองค์ต่อมาที่ขุดได้ที่เนินชมันปู้ก็จะเป็นพุทธศิลป์สมัยคุปตะเป็นปางประธานพรเหมือนกัน สังเกตดูประภามณฑลด้านหลังแตกหักเสียหายไปพอสมควร องค์นี้สังเกตดูริ้วจีวรก็จะไม่ทำให้เป็นเส้นเหมือนกับองค์อื่นๆองค์นี้นั้นไม่มีจารึกจึงทำให้ไม่ทราบว่าใครเป็นคนสร้างขุดได้ที่เนินชมันปู้เหมือนกัน องค์ต่อมาก็ขุดได้ที่เนินชมันปู้สมัยคุปตะเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้ชี้ท่านทั้งหลายได้ดูว่าพุทธรูปองค์ที่ผ่านมาไม่มีริ้วจีวรคราวนี้ริ้วจีวรชัดเจนเลยทีเดียว ขุดได้อยู่ที่เดียวกันก็คือเนินชมันปู้ภายในเมือง Mathura แต่ว่าพระเศียรนั้นแตกหักไปและขุดหายังไงก็ไม่เจอไม่รู้ว่าสูญหายไปไหนก็นำมาจัดแสดงไว้ที่นี่เหมือนกันเป็นปางประธานพรเหมือนกัน สังเกตดูว่าพุทธศิลป์ที่เมือง Mathura นั้นนิยมปางนี้เป็นพิเศษ จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณวัตถุชิ้นต่อไป ชิ้นต่อมานี้อยู่ในตู้กระจกเหมือนกันก็จะเป็นเศียรของพระยานาคราชก็เหลือเฉพาะพระเศียรก็นำมาจัดแสดงไว้ตรงนี้ ชิ้นต่อมานี้ก็เป็นนายทวารบาลสังเกตดูนั้นก็จะถืออาวุธไว้ด้วยก็พบอยู่ที่เนินโบราณอยู่ที่เมืองมถุราเหมือนกันจัดแสดงไว้ตรงนี้ จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายไปชม เสากำแพงทำจากหินทรายแดงสร้างไว้รายรอบของสถูปแต่ว่าเหลือเป็นบางชิ้นก็จัดแสดงไว้ที่นี่อย่างขวามือนี้นอกจากจะแกะสลักเป็นลายดอกบัวทรงกลมแล้วก็ยังมีการวาด รูปของสถูปไว้ด้วยส่วนพระพุทธรูปองค์นี้ประภามณฑลนั้นทรงกลมสวยเลยทีเดียวแต่ว่าไม่แกะลวดลายไว้ที่ประภามณฑลเป็นปางประธานพรเหมือนกันหลิวจีวรก็ทำได้สวยส่วนพระบาทนั้นหายไปพบอยู่ที่เนิน โบราณที่ชื่อว่าชมันปู้ที่น่าสนใจก็คือก็มีการค้นพบฉัตรกั้น ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับดอกเห็ดตั้งอยู่ข้างบนด้วย ส่วนองค์ที่ตั้งอยู่ฝั่งทางด้านนี้ก็พบอยู่ที่เนินโบราณชื่อว่าชมันปู้เหมือนกันเหลืออยู่แค่ครึ่งองค์เป็นศิลปะสมัยมถุรา ส่วนเสาหินตรงนี้ก็แกะสลักเป็นรูปของต้นโพที่พุทธคยาเป็นที่สักการบูชาของชาวพุทธโดยทั่วไป ส่วนหินแกะสลักชิ้นต่อมานี้ก็แกะสลักเป็นรูปสตรีกำลังถือหม้อน้ำ สัดส่วนหน้าอกใหญ่เอวคอดก็เป็นสตรีหรือสาวในอุดมคติ หรือสาวในอุดมคติของชาวอินเดียโดยทั่วไปนายช่างก็เลยแกะสลักให้เห็นสัดส่วนที่สวยงามก็ขุดพบอยู่ที่เนินโบราณที่เมืองมถุราเหมือนกัน ชิ้นต่อมานี้ก็จะพาท่านทั้งหลายมาชมเศียรของพระพุทธรูปซึ่งอยู่ในกรอบน่าจะเป็นหินที่แกะสลักไว้ด้านข้างของพระสถูปหรือมุมใดมุมหนึ่งปัจจุบันก็เหลือแค่เศียรขององค์พระเท่านั้นทำจากหินทรายแดงสมัยกุสานะส่วนองค์นี้ก็นำมาจากเนินโบราณที่ชื่อว่าชมันปู้ก็เป็นพระพุทธรูปปางยืนประทานพรเหมือนกันพระเศียรได้หายไป พระหัตถ์ซ้ายและขวาก็แตกหักเสียหายไป องค์พระก็ถูกทุบเสียหายไปพอสมควรเหมือนกันชิ้นต่อมานี้ก็เป็นฐานของพระพุทธรูปก็เหลือแค่ฐานกับพระบาทของพระพุทธรูปที่อยู่ในปางขัดสมาธิ ชิ้นต่อมาก็เหลืออยู่แค่พระบาทของพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเหมือนกันกับฐานพระ ชิ้นต่อมานี้ก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรสังเกตดูนั้นก็คือจะมีลักษณะแกะเป็นพระพุทธรูปมีริ้วจีวรแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็จะมีสร้อยสังวาลมงกุฎประดับไปด้วยอันเป็นสัญลักษณ์ว่าพระศรีอริยเมตไตรนั้นยังไม่ได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยเป็นทั้งพระพุทธเจ้าและเป็นทั้งสามัญชนอยู่ ชิ้นต่อมานี้ก็เป็นหินทรายแดงเหมือนกันแกะสลักเป็นรูปของต้นโพเป็นที่สักการะบูชานำมาจากเนินโบราณที่ชื่อว่ากังกะลีติลาเหมือนกัน ชิ้นต่อมานี้ก็เหลือแค่พระบาทซ้ายซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครก็นำมาจัดแสดงไว้ตรงนี้ ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นพระพุทธรูปพระเศียรหายพระหัตถ์ซ้ายขวาก็หายเหมือนกัน ก็นำมาจากเนินโบราณที่ชื่อว่าชมันปู้ องค์นี้ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนกันพระเศียรก็หายพระหัตถ์ซ้ายขวาก็หายเหมือนกัน นำมาจากเนินโบราณที่ชื่อว่าอันยอภายในเมือง Mathura เหมือนกัน จากนั้นก็จะมาที่พระพุทธรูปองค์นี้ก็เหลือแค่ฐานขององค์พระและพระบาทที่อยู่ในปางขัดสมาธิ องค์นี้ก็เป็นพระพุทธรูป ทำจากหินทรายแดงพระเศียรก็หายไปก็นำมาจัดแสดงไว้ที่นี่เหมือนกัน ส่วนองค์นี้ก็เป็นพระพุทธรูปแต่ว่า ในสมัยกุสานะนิยมเรียกว่าพระโพธิสัตว์ก็เป็นปางยืนแตกหักเสียหายโดยเฉพาะพระเศียรนั้นก็ไม่เหลือแล้วก็นำมาจัดแสดงไว้ที่นี่เหมือนกันชิ้นต่อมาก็เป็นปางยืนเหมือนกันพระบาทพระเศียรและก็พระหัตถ์ก็หลุดหายไปขุดค้นก็ไม่เจอว่าอยู่ที่ไหนแล้วนี้ก็เป็นพระพุทธรูปพระเศียรหายเหมือนกันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปที่เศียรหายเหมือนกันลักษณะคล้ายๆกันเลยทีเดียวพบที่เนินโบราณที่ชื่อว่าชมันปู้ จากนั้นพาท่านทั้งหลายมาที่ตรงบริเวณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นฉัตรกั้นทำไว้เพื่อที่จะกั้นลมกั้นฝนเวลาประดิษฐานพระพุทธรูปจินตนาการว่ามีลักษณะคล้ายๆกับดอกเห็ดนั่นเองโดยมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ใต้ของฉัตรที่ทำจากหินทรายแดงนี้ชิ้นใหญ่มากแต่ว่าแตกหักเสียหายเป็นบางส่วน ชิ้นต่อมานี้ก็เป็นพระพุทธรูปสมัยคุปตะเหมือนกันแกะสลักได้อ่อนช้อยสวยงามแต่ว่าพระเศียรพระบาทและก็พระหัตถ์นั้นแตกหักเสียหายไป พบอยู่ที่เนินโบราณที่ชื่อว่าอันยอภายในเมืองมถุราเหมือนกัน นี้เป็นโบราณวัตถุชิ้นสุดท้ายทางด้านพุทธศาสนาที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ สรุปได้ว่าภายในพิพิธภัณฑ์มถุรานั้นมีพระพุทธรูปทั้งที่สมบูรณ์และแตกหักมากถึง 383 องค์ มีตั้งแต่สมัยมถุราสมัยคันธาละสมัยคุปตะเรียงตามลำดับเราจึงกล่าวได้ว่า ในสมัยโบราณนั้นพุทธศาสนานั้นรุ่งเรืองมาแล้วในเมืองมถุราแห่งนี้ก่อนที่จะล่มสลาย กลายเป็นพื้นที่ของชาวฮินดูในปัจจุบันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ท่านใดที่เห็นว่ารายการท่องแดนพุทธภูมิมีประโยชน์มีสาระก็สามารถที่จะสนับสนุนช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเดือนละ50 บาทขออนุโมทนาล่วงหน้าขอเจริญพร